วันนี้มาชม museum ของเมือง Rapperswil จริงๆมันมีดูอีกเยอะเป็นห้องๆอ่ะ แต่เส้นทางเดินมันค่อนข้างสับสน แล้วก็พิพิธภัณฑ์นี้มีวิธีจัดแสดงที่แบบแปลกๆ บางทีมันก็ดูเนื้อหายาก เพราะว่ามันอยู่ต่ำบ้างสูงบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ แบ่งปันให้ดูสักแป๊บละกัน มันแปลกตาดี มีเวลาดูน้อยเหมือนกัน เพราะว่าพิพิธภัณฑ์จะปิดแล้ว อันนี้ คือ Rapperswil เป็นเมืองที่เขาเปลี่ยนแปลงเป็น จากแบบเมืองหลายอย่างอะจากเมืองท่าแล้วก็เป็นเมืองท่าแล้วก็ คือเขาทำโรงงานปั่นด้ายอะไรก็มี แล้วก็มีค้นพบทางโบราณคดีที่แบบว่าบ่งบอกว่า คน โรมันมาอาศัยมาเริ่มตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่อะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้ที่อยู่ให้ดูมันเป็นยุคล่าสุดดูทางเดินเป็นบันได คือบ้านแปลกๆอ่ะ ไม่เคยเหมือนกันเพิ่งมาเห็นครั้งแรกว่าบ้าน อาคารของนี่ไม้เมยก็คือแบบ ใหญ่โต นี่เสื้อผ้า คือเขาก็มีโรงงานปั่นด้าย มาจากแบบผู้หญิง 80 คนกับเด็กที่อายุ 12-18 ปีประมาณ 150 คนมาอยู่ที่นี่กัน แล้วก็แบบทำเป็นโรงงาน แล้วก็เนี่ยพัฒนา อุ้ยนี่รองเท้าใหญ่มาก ใหญ่มากจ้ะ อุ้ยเครื่องดนตรี แล้วก็แบบอันเนี้ยเป็น circus แล้วก็คือเขาก็มีการทำเป็นแบบเหมือนเมืองตากอากาศ เป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรม แล้วก็เป็น ลานสเก็ต ลานเล่นสเก็ต น้ำแข็ง ธรรมชาติ ดูทางเดิน เนี่ย คือการออกแบบเขาอะนี่อย่างนี้ การออกแบบเขาอะ มันดูยาก เนี่ยมันดูไม่ได้เลย มันอยู่ข้างในภาพเก่าอะแต่ว่ามันก็น่าสนใจตรงที่แบบ คือเขามีทั้งของโบราณตั้งแต่ยุค อะไรนะสำริด แล้วก็สมัยโรมัน ประมาณศตวรรษที่1ถึง4แบบเนี้ย แล้วก็เนี่ย อันนี้เป็นเรือกลไฟครั้งแรกที่มีเกิดขึ้นประมาณปี 1835 ถูกปะ เออ ใช่ นี่ไง ปี 1835 อ่าฮะ แล้วก็นี่เป็นพิพิธภัณฑ์โปแลนด์ ยังไม่ได้เข้าไปดู แต่ว่าเห็นตัวพิพิธภัณฑ์แล้วแหละ นี่ ดูนะ น่ารักไหมแต่มันเป็นช่องๆ แล้วตัว นี่ค่ะ นักกายกรรมกำลังออกกำลังกาย เนี่ยคือเขาก็มีหูดูเครื่องมือมีดมืออะไรเขา สร้างบ้าน เครื่องมือสร้างบ้าน มีเตาลงเตารีดอะไรเยอะแยะเลย น่าดูหลายอย่าง นี้ แมคโดนัลล์ก็เข้ามา เนี่ยเป็นสถิติเรื่องของการทำงาน การทำงานแรงงานอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมันไม่ได้อ่าน เล่าไปเดี๋ยวจะผิด อันนี้ให้ดูเรื่องการจัดแสดงก่อน ตัวอาคารเขาก็แบบมีแสงธรรมชาติ เนี่ยแล้วมันก็เป็นห้องคือ ใครจะไปรู้ว่าเข้าห้องนั้น แล้วก็มาเข้าห้องนี้ต่อได้ แล้วก็เดินลงบันไดไปเรื่อยๆ ดู น่าสนุกไหม นี่ อุ้ย นี่ ดูหูย เครื่องจักรเย็บผ้า ตัวเบอเริ่มเลย น่าตื่นเต้น มีเลี้ยงนกด้วย แล้วก็ทำรองเท้า เครื่องมือสวยงาม จัดเรียงสวยมาก ปึ๊บ นี่ อันนู้นเครื่องมือเพียบ ยังไม่ได้อ่าน เพิ่งมาถึง ตรงนี้ที่นั่งพัก ร้านยา ดูเครื่องคิดเลข นะ Apotheke ร้านขายยา นี่ ร้านขายยาโบราณ มีตาช่องตาช่าง อันนั้นเครื่องอะไรนะ เป็นแคปซูลเหมือนยาสวนทวารเลย อุ้ย นี่ไงโถฉี่ โถฉี่ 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 ปั๊บ นี่ ไปดูต่อ มีอะไร นี่เครื่องพิมพ์ดีด โทรศัพท์ หนังสือพิมพ์ โบราณมาก เกสทานพันไทย หอยจะรับประสู ไม่รู้แปลไม่ออก เดี๋ยวรีบไปดูข้างบนกัน ข้างบนมีอะไร ไม้ ไม่มีใครมาเลย ไม่มีใครสนใจมิวเซียมอย่างเรา มีที่นั่งให้แบบดูให้อิ่มไปเลยจ้ะ นี่ไงเมือง Rapperswil เขาก็มีเป็นแผนที่เมืองให้ดูจากที่สูง แล้วก็เทียบเอา หลังจากที่เราดูแผนที่แล้วเราก็ดูข้างนอกบ้างว่าเป็นยังไง เห็นอะไรบ้างไหมแสงมันแยงตา ทางนี้ จะเห็นภูเขาและทะเล 6 นาทีแล้วเดี๋ยวไม่ได้ดู ไปต่อ สูงไหมจ๊ะ ลงบันไดไปชมต่อข้างล่างเลย ก็เป็นห้องทางเมื่อกี้ แต่ว่าเดินจากด้านใน อันนี้เป็นกระเบื้อง ลายเทวดา มีไม้ยูนิคอร์น ไม้ยูนิคอร์น โอ้โห เอาไว้ทำอะไรนะ จำไม่ได้ ไปก่อนไปดูกัน อันนี้คงเป็นของเก่า Kirchenschatz เดาว่าเป็นของใช้ในโบสถ์ ใช่เลยเนี่ย ของบาทหลวง แต่ว่าเป็นนิกาย อะไรนะ คาทอลิก โอ้ โห ชิ้นใหญ่มากอะ อยู่ที่ส่วนไหนนะ อ่านไม่ออก ต้องไปก่อนละ เดี๋ยวมันจะช้า ดูตัวบ้าน ภายในบ้านมันจะเป็นไม้แล้วก็แบบ ไม้ใหญ่อะแล้วก็เอา โบกปูน ไว้ ทำจากไม้ ชิ้นนี้ทำจากไม้เป็นงานระบายสี เนี่ยได้ลงล่างก่อนดีกว่า โอ้ย กลัวตก บันไดมันแบบ มันเป็นไม้แล้วมันก็เอียงเอียงอ่ะ โอ้ย ตรงนี้ หน้าตาแปลกๆอ๋อเป็นประตู โบราณเนอะ ใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ มี ไม่มีใครมาชมปะเนี่ย ทำไมมันมีแบบเป็น ใยแมงมุมเกาะแขนเราด้วย โอ้ย ลูกหิน น่าจะเป็นลูกระเบิด นี่พวกอาวุธที่เอาไว้สู้ป้องกันเมือง เฮ้ย นี่คือเอาไว้ให้ลองใส่เหรอ อย่างหนักอะโอ้โหย ไม่ไหว เห็นอะไรข้างนอกบ้าง โอเค มันเป็นแผ่นไม้ มีตัวนี้ด้วย ไฟไหม้เมือง เหรอ เป็นภาษาเยอรมันหมดเลย อ่านตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะเนี่ย wo Augenzeugen ไม่ทันได้ระวัง ประตูไม้นี่คือสูงแค่แบบ แค่หัวผ่านอะคือถ้าเป็นฝรั่งตรงสูงคือต้อง เดินต้องก้ม ต้อง หมดแล้วต้องออกไปข้างนอก หูยแล้วมันเป็นคนละฝั่งกันอะต้องเดินไปฝั่งโน้นอีกเพื่อที่จะไปดู เนี่ย มันคือสองฝั่งอะ โอ้ยอยากจะให้เห็นด้วยตาภาพก็แบบภาพนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดมากจากการถ่ายวิดีโอแบบนี้ มันเป็นบรรยากาศที่แบบไม่เหมือนบ้านเราอ่ะ มันเป็นไม้หนาๆแล้วก็แบบเตี้ยแต่แบบดูเจาะช่องอย่างเงี้ยให้มองเห็นชั้นล่าง ไฟ อันนี้อะไรอ่ะนี่น่าจะเป็นเตาผิงเปล่าวะไม่รู้อ่ะ เนี่ย ก็สวยดีนะ เดี๋ยวนี้ คือทางเข้าแคบอ่ะ เข้าชมกันข้างใน ใช่เลยเตาผิงให้ความอบอุ่นในบ้าน นี่มันไง เขาเอาไว้ให้ดู เนี่ยเขามีอะไรให้เล่นแบบ บางทีก็งงว่าจะมีไว้ทำไมให้มันดูแล้วยาก นี่อ่ะ โอ้ เบรนนี่ Akademiker und Bauern เป็น นักการศึกษาเหรอ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง กลุ่มผู้ก่อตั้ง อะไรสักอย่าง Kinderreichen เป็นลูกของคนรวยอ่ะ ดู น่ารักอบอุ่น เป็นที่ทำงาน ล้างมือหรือกินน้ำเนี่ย เจ้าของบ้านหรือเปล่า นี่บ้านแบบบ้านปัจจุบันเหรอ หรืออย่างไร ให้เห็นฟังก์ชันการใช้งานของบ้านเหรอ สวย หนูห้องเตี้ยแค่นี้เอง ไปดูต่อ เนี่ย อันนี้ก็ต้องก้มดูนะ เวลาจัดแสดงของก็ต้องก้มดู เพราะมันอยู่แค่ เตี้ยๆ แค่เอวอ่ะ แต่อย่างเงี้ยมองง่าย ให้อ่าน เอาไว้ก่อน เสากลางบ้าน สวย มี ภาพอะไร โอ้ยนี่ภาพปักนะเนี่ย สวย ผืนใหญ่อ่ะ เป็นเมตรเลยอ่ะ โอ้โห ปี 1607 บิวเทพิช เป็นภาพพรม เอาพรมมาปูพื้นเนี่ยเหรอ สมัยก่อนนะ ทอกันขนาดนี้ ดูตู้ ดูตู้ สวยไหม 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 ไปก่อนนะ ดูนานไม่ได้ อันนี้เป็น ภาพบุคคลสำคัญ อุ้ย เก็บสายไฟเรียบร้อยเลย ยกพื้นแล้ว แต่ว่า ทางเข้าก็ยังสูง ต้องก้าวลงเมื่อกี้นี้ อันนี้เป็นที่ Deutschland Rapperswil อยู่นี่ Rapperswil อยู่ตรงนี้ Ansight Portrait ยัง 50 ปี หน้าตาดี เฟลิกซ์มาเรียดิกเดียว In der Schweiz 50 ปี ทำงาน ภาพบ่งบอกถึงความเป็นอยู่เหรอ อุ๊ยนี่หนุ่มมาก จริงๆเขามีหนังสือของเขานะ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเราว่างเราค่อยมานั่งดูเนาะ สวัสดีทุกท่าน เป็นภาพเก่าเลยอ่ะ คือเนื้อสีน้ำมัน ก็มาเลอร์ เป็นผู้วาดภาพเหรอ โอ้ย โอ้ย ไม่ก่อนดี โอ้ห้องนอน มีเด็กด้วย มีเตียงเด็ก น่ารักดีอ่ะ อุ๊ย ดูดูดู ให้อ่าน เคลื่อนที่แบบนี้เลย อะไรจะมีอะไรสนุกสนุกแบบนี้ เข้าใจแล้ว อันนี้คืออธิบายเรื่องเตียงนี้ เตียงที่เห็นอยู่ตรงนี้จ้ะ ปึ๊บ เตียง มี เป็นอ่างล้างมือล้างหน้าเหรอ ตู้เสื้อผ้า อุ้ยโถ นั่ง มีกระโถนมาวางไว้แน่เลย มีล้อลากด้วยอ่ะโอ้ ล้อก็ทำจากไม้ มีห้องอะไร มีภาพในอดีตให้ดูใช้งานฟังก์ชันยังไงอย่างนั้นเหรอ โอ้ยสวยจัง เนี่ยเหมือนเขานิยมทำดีไซน์เก้าอี้ไม่เหมือนกันไปดูมาหลาย museum ละ ว้ายมีเสียงน้ำ อุ้ยอุ้ยขนลุก อุ้ย ใช่เลย อันนี้ในครัว โอ้โหเหมือนมีคนอยู่ นี่อะไรอ่ะขอดูหน่อยนะคะ อายทำขนม วัฟเฟิล อุ้ย อ๋อ มีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบเหมือนมีคนอยู่มันมีเซ็นเซอร์ หวาดเสียวเลยเดินอยู่คนเดียว โอ้บ้านหลายบ้านอ่ะที่ไปดูมักจะมีตู้ใหญ่ๆอ่ะวางอยู่ตรงทางเดินด้านนอกแบบนี้ ตะกี้เรามาจากข้างล่าง ขึ้นไปดูอีกไหมอ่ะ นี่ห้อง โอ้ยมีเซ็นเซอร์จริงๆด้วยนี่ไงพอเดินมาถึงนี้ก็มีเสียง มีเสียงบรรยายอันนี้คือเครื่องทำอะไรนะ
Sinn und Gedank, die werden von ihr nicht scheiden. Sie sind wie ihr mit stäglichen Trühen. Das
อืม